สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
ก็ต้องขอบคุณใน ทุก
ชมสวนงาม
การเสียสละของพวกเธอที่ทำให้เสถียรธรรมสถานเนี่ยได้มีโอกาสเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่จะนำความสงบเย็นและเป็นประโยชน์ร่วมกันเสถียรธรรมสถานไม่ใช่ของพวกเราไม่ใช่ของแม่ไม่ใช่ของคณะแม่ชีคณะแม่ชีที่อยู่ที่นี่เนี่ยมาก็เพื่อจะฝึกฝนให้ใช้ชีวิตที่เกิดมาและไม่เกิดอีกแห่งทุกข์แต่การฝึกฝนอย่างหนึ่งที่จะวัดว่าการปฏิบัติธรรมของเราก้าวหน้าหรือไม่ก็ต่อเมื่อเราต้องมีการตรวจสอบการกระทบ คนที่เข้ามามีสารพัดความคิดเห็นมีสารพัดความต้องการแต่การที่เรายังอยู่ได้และเรามีชีวิตที่ยังเจริญเติบโตต่อสิ่งที่มันหลากหลายได้เนี่ยเพราะเรามีธรรมะเป็นแม่ในใจบางครั้งเราอาจจะอ่อนแอบางครั้งเราเข้ากุฏิเร็วบางครั้งเราไปจัดการกับอารมณ์ของเราตอนที่เดินจงกรมเรายังมีโอกาส เพราะเรายังมีชุมชนนี้อยู่ แต่ถ้าเผื่อว่าวันหนึ่งเราหนีออกไปจากกระแสแห่งธรรมแล้วเราคิดว่าธรรมะช่วยเราไม่ได้ มันคงยากเหมือนกันที่อะไรจะช่วยโลกใบนี้ได้นะ มันมีจักรวาลไหนที่อยู่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งตัวเองมาบอกแม่บ้างนะ ไม่มี เพราะฉะนั้นการมาของเธอก็ส่งเสริมให้พวกเราก้าวหน้าทำให้พวกเราได้เป็นประโยชน์ทำให้พวกเราเองมีกำลังใจมากขึ้นที่จะทำงานหนักต่อไปแล้วก็ให้รู้ว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นความตั้งใจจริงๆที่จะใช้เป็นบ้านหลังที่สองของผู้หญิงและเด็ก ที่กำลังถูกกระทำความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในเราจะมีที่ปลอดภัยเป็นบ้านหลังที่สองเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเกิดกรณีที่เธอไปเห็นสิ่งใดก็ตามที่เธอเห็นว่ามันไม่มีความยุติธรรมในเรื่องนั้นเธอติดต่อพวกเราได้เรามีกระบวนการของการช่วยเหลือมี network มีกลไกบางอย่างที่จะทำให้เกิดความเกรงใจทำให้เกิดการ มีความร่วมด้วยแต่ว่าไม่ใช่เป็นความร่วมด้วยในการเพ่งโทษร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะทำให้ความทุกข์สงบระงับและสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าเกรงใจแต่ขอให้มีมารยาทนิดนึงก็คือบอกเราก่อนเพื่ออะไรเพื่อรักษาความปลอดภัยในเรื่องที่หนึ่งสองเพื่อการจัดการเพื่อจะดูแลคนที่มาเนี่ยให้มีความสัปปายะ อย่างในกรณีนี้เนี่ยจากวันนี้คือวันที่2ถึงวันที่8คณะพิธีจะยังต้องทำงานเพราะวันที่8เป็นวันเด็ก วันที่9เราอาจจะต้องหยุดและทบทวนบ้านของเราทั้งหมด อ๋อ9ไม่หยุด9วันอาทิตย์นู่นต้องไป10นู่นกว่าเราจะได้หยุดนะคะเพื่อที่จะก็หยุดเพียง1วันแต่ไม่ได้หยุดแบบประเภท มีวันขี้เกียจแต่เราต้องคุยกับคนในบ้านของเราเพื่อจะสร้างขวัญและกำลังใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าใครอยากจะมาที่นี่แล้วรู้หลักการนี้ถ้าคนอื่นจะมาบอกเขาเลยลูก ไม่ต้องให้เขาโทรศัพท์มาถามเรา บอกเขาเลยว่าเธอก็เตรียมตัวอย่างนี้มันมีวิธีการง่ายๆก็คือ1มันต้องช่วยกันรักษาความปลอดภัยของชุมชนทำไมเราถึงจะต้องมีเอกสารที่ซีล็อกบัตรประจำตัวเพราะเราต้องรู้ว่าเธอเลือดกรุ๊ปอะไรด้วยในกรณีที่มันเกิดความฉุกเฉินเราก็ไม่ควรจะประมาทจริงไหมคะทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เป็นการปฏิเสธการมาแต่ทั้งหมดเป็นความรอบคอบที่สุดที่จะช่วยให้ถึงที่สุดโดยใช้กระบวนการของความไม่ประมาทให้มากบอกเลยว่าต้องเตรียมอะไรมาเองไม่ได้แฟกมาได้ไหมเขามีการอารมณ์อร่วยทั้งนั้นอย่ามาเจอใครสักคนหนึ่งที่มีปฏิกิริยาที่เขาอาจจะกำลังขาดสติหรือมีกมลสันดานบางอย่างซึ่งมันคุมไม่ได้ก็เป็นคนอย่างนี้ แต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่ในฐานะที่เราก็กำลังเยียวยาเขาอยู่จริงไหมคะฉะนั้นอย่าเอาเรื่องกับความเล็กน้อยซะจนไม่ก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเข้าใจไหม มีหลายคนตั้งคำถามกับแม่ว่าทำไมแม่ดูเหมือนกับว่าไม่จัดการบางเรื่องแม่บอกว่าการจัดการบางเรื่องที่ดีที่สุดคือการไม่จัดการ ได้คนถูกคนผิด แล้วไม่ได้การสอนอะไรเลยเอามาทำไมอะ แต่เราจะสอนให้เห็นเลยว่าถ้าความอดทนของเธอยังมีไม่มากพอในการที่จะมองความไม่น่ารักของคนอื่นเธออย่าบอกว่าธรรมะเธอจะก้าวหน้าเลย แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าให้คนคนนี้ออกไปรังแกใครนะ เราก็มีวิธีการที่จะขนาบพฤติกรรมอย่างนี้อันนี้เป็นต้นอันนี้แม่เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นคณะแม่ชีก็ได้เรียนรู้กับการทำงานอย่างเงี้ยตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกพอมาก็อยากนั่นแหละไปนั่งหลับตาอยู่ป่าเงียบๆกินน้อย นอนน้อยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใจจะขุ่นหรือเปล่านะ ถ้ามีการกระทบนะ แต่ไอเนี่ยตอนเนี้ยการปฏิบัติข้างในก็ก้าวหน้าขึ้นเพราะว่ามันก็อดทนอดกลั้นต่อกิเลสของตัวเองแล้วต้องเปิดใจกว้างวางอคติงานเนี่ยสำคัญมากแม่ก็ฝากแล้วกันถ้าใครอยากจะสมัครมาเป็นอาสาสมัครขอให้เขียนให้ชัดเจนเพื่อการโทรกลับติดต่อกลับเพื่อการมาจัดคอร์สสร้างทีมทำงานนะคะเนี่ยมี ใช่ไหมคะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการเนี่ยอายุ60กว่าแม่เลยต้องการเลยงั้นเธอต้องเปิดเผยว่าเธอคือใครอะ ขออนุญาตพูดตรงแม่เนี่ยอ่านจากสถิติของแม่ชีกิเท่านั้นแหละว่าความต้องการอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงแม่เนี่ยไม่ได้อ่านชื่อนามสกุลพวกเธอเลย ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครคือเพื่อฝึกการทำงานของแม่ให้เร็วด้วยก็ฝึกให้แม่ชีทำสรุปแต่พอมาอ่านอย่างเงี้ยมาอ่านดูรายละเอียดบางอย่างก็เริ่ม ที่จริงเนี่ยคือขุนคลังเลยเนี่ย นี่คือกำลังเลยเนี่ย ถ้าเราทำ spiritual entertainment ในนามของต้นกล้าอาสาสมัครนะเป็นบริษัทของมหาชนที่ไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์แบบรวยอย่างเดียวนะแต่มหาชนในการเกื้อโอ้โหมันจะเกิด มิติใหม่ของการสร้างเด็กรุ่นใหม่ที่มันเชื่อมโยงกับคนเก่าแล้วมันส่งไม้ผัดไปถึงเด็กที่อยู่ในท้องและทำให้เกิดกระบวนการของการภาวนากับความรักที่มันทำให้ความรักไม่นำมาซึ่งความเห็นแก่ตัวมันเบ็ดเสร็จหมดเลยอยู่ตรงนี้ก็ขอให้สิ่งที่เธอกำลังเปิดเผยสิ่งที่เธอกำลังเสียสละแม้แต่สตางค์ที่ได้เนี่ยตัวเลขไม่อยู่ตรงนี้แต่เมื่อคืนนี้แม่ลองผ่านๆแล้ว 111,000 อะไรประมาณนั้นนะแล้วยังมีอีกเพื่อนของเราที่มาปฏิบัติเนี่ยไม่ให้เปิดเผยก็เอามาให้เดี๋ยวของตัวเองแล้ว10,000ของแม่10,000อาสาสมัคร10,000คนนั้นหมื่นก็มาอีกแม้ว่าโดยประมาณการของเราที่เริ่มตั้งกองทุนเนี่ยเฟสแรกเลยก็คือการเข้าไปถึงความจริงอันนั้นอยากให้เขามีสายป่านที่จะพึ่งตัวเองใช้คำว่ามีสายป่านที่จะพึ่งตัวเองนะคะก็ขออนุโมทนามากในการที่พวกเราฝากเงินของพวกเราไปกับคณะทำงานนี่แหละชีวิตเราเนี่ยส่งเข้าไปในระลอกแรกเนี่ย150,000แล้วแต่ว่าใน150,000หลังเนี่ยเราจะเข้าไปเพื่อปูแผนการในการที่จะรองรับการบริจาคจากเพื่อนของเราในต่างประเทศเมื่อวานนี้มีคนให้นามบัตรแม่บอกว่าอย่างน้อยมี3องค์กรเลยที่กำลังพิจารณาการช่วยเหลือโดยขอให้แม่เนี่ยทำการสรุปประเมินเนี่ยค่ะชื่อเขาก็อยู่กับแม่เนี่ยแหละแล้วแม่ก็มีเพื่อนหลายคนที่มีความพร้อมที่กำลังรอว่าเราจะประมวลการช่วยเหลืออย่างไรให้เป็นระบบของการแจกของส่องตะเกียง แม่ก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะนะคะ จากนี้ก็รับพร ทำมากแล้วรับพรคณะแม่ชีก็จะให้พร ก็เป็นโอกาสนะคะ รอแม่ชีอะไรเหรอเห็นวาง แม่ชีกาหลง ไม่เป็นไร ก็ขอให้ตั้งใจ งั้นแม่จะนั่งสมาธิ4คนเนี่ย โดยหลักการ นี่เห็นไหมเห็นไหมถ้ามันเป็นจะรู้โดย4คนให้พรเนี่ยโดยหลักการถือเป็นงานศพนะคะ เนี่ยถ้าหายไป15เนี่ยแม่ภาวนาให้3คนทำ อย่างนี้เป็นงานมงคลเห็นไหมจะได้รู้ว่า มันเป็นอย่างนี้ก็ให้ตั้งใจแม่ชีขึ้น
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ยอมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิชันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มานิโชติรโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตภวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง พรสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคารัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ
ก็ขอความ เป็นสุข เพราะการเฝ้ารักษาจิตของท่านทั้งหลายที่ต่อเนื่องอยู่เนืองนิด จงเป็นภรวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่ง ให้ท่านเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ด้วยความสม่ำเสมอที่มีย่างก้าวแห่งสติปัญญาที่จะรู้เท่าทันปัจจุบันขณะ ตื่นจากอวิชชาความหลับไหลมัวเมาประมาทขาดสติ ความเบิกบานเพราะความทุกข์ตามมาไม่ถึงจะมีแก่ท่านด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ แม่ก็ขออนุโมทนาจริงๆเพราะว่าพวกเธอก็ทำให้แม่มีพลังมากมีคนถามแม่ว่ากินน้อยนอนน้อยทำไมมีพลังแม่ว่างานธรรมะเนี่ยแหละทำให้แม่ได้กินธรรมะ คณะแม่ชีเนี่ยสุขภาพก็ว่าไปนี่ป่วยทุกคนนะคะนั่งอยู่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ต้องซ่อมกันแล้วค่ะ เข้าโรงซ่อมนะคะคนแรกไมเกรนคนที่สองเนี่ยสงสัยจะเลือดจางนะคะแม่ชีพิสมัยเนี่ยเย็นใช่แต่อยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่า ค่ะ ค่ะ เอาสตังค์นี่เลยสตังค์ทั้งหมดที่ได้ในวันนี้อีกเนี่ยก็จะยังเป็นเรื่องเดียวคือแม่เนี่ยพยายามมีความภาคภูมิใจมากเลยการเทศที่ได้มาเธอดูหน้าตาแม่สิเด้งไหม เป็นผู้หญิงที่เทศแล้วการเทศน้อย จริง โอ้โหถ้าเปรียบเทียบกับการเทศที่อื่นแล้ว แต่แม่ภูมิใจมากเลยไอ้ที่น้อยมันมาจากการที่สอนของแม่ไม่งมงายอะ นั่นเป็นความภาคภูมิใจของแม่เลยนะพระพุทธเจ้าสอนแม่อยู่อันหนึ่งที่แม่จับประเด็นได้ เธอจงทำงานตามพุทธประสงค์ก็คือ ทำให้คนรอดพ้นจากความทุกข์โดยการบอกเขาว่าเขาพ้นทุกข์ได้เพราะเขาต้องพึ่งตัวเองไม่ใช่พึ่งแม่ พึ่งตัวเอง 100,000 บาทเนี่ยที่ได้มาโดยประมาณการตั้งแต่วันแรกจำได้ไหมที่เราบอกเอากันเทศแม่นะไล่มาเนี่ยนะเป็นความภาคภูมิใจที่แม่จะไปบอกกับเด็กๆที่เรากำลังจะไปถึงเขาว่า ใช้มันด้วยความไม่ประมาทนะ เพราะการได้มาเนี่ยมันได้มาด้วยความไม่ประมาทนะมันได้จากการทำงานเสียสละผู้อื่นเพราะฉะนั้นเธอจงเป็นผู้รับที่รับแล้วต้องเป็นเนื้อนาบุญนะแม่จะบอกเขานั่นแหละเป็นเนื้อนาบุญนะต้องทำให้เมล็ดข้าวหรืออาหารที่ได้ไปเนี่ยทำให้เขารู้ตื่นและเบิกบานก็จะเป็นความสุขมากนั้นวันนี้เนี่ยที่จริงพิธีการใหญ่เนี่ยก็อาจจะแค่นี้แต่ว่ายังเดินจงกรมอยู่ใช่ไหมคะแม่ชีพิสมัย แม่ชีพิสมัยกับแม่ชีอมรรัตน์ก็ยังต้องจัดขบวนการใครยังไม่กลับ ไม่ต้องรีบกลับนะสวดมนต์เย็นก่อนแม่ไปอยู่ทางนู้นแม่จะโทรเข้ามาเลยเป็นยังไงแม่ไปทำรายการทางนู้นแม่จะต้องไปทำรายการ วิทยุ FM ทางนู้นหลายคลื่นแล้วแม่ก็จะส่งเข้ามายังทำอยู่ทางนี้ การเทศแม่ชีพิสมัยการเทศแม่ชีกาหลงแม่ชีอมรรัตน์เอาไปทำอะไรจ๊ะ อนุโมทนาสิคะ สาธุนะคะของแม่ก็จะเบี้ยใบ้ลายทางไปข้างหน้าล่ะค่ะเราจะร่วมกันได้เท่าไหร่จะแจ้งให้ทราบมากน้อยไม่เป็นไรแต่ถ้าถามว่าเอาไปทำอะไรบอกได้เลยนะไปทำนิเวศวิทยาเชิง ลึกอุ้ยตาย โอ้น่ารักมากนิเวศวิทยาเชิงลึกแจกของต้อง ส่องตะเกียงแจกของส่องตะเกียงแหมนี่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าละใช้ได้ถ้าอย่างนั้นก็การเทศวันนี้สำหรับคนที่ยังมีเหลืออยู่นะคะพวกหมดแล้วเนี่ยใช้วิธีการโอนเข้าธนาคารได้นะโอ้โหคุณแม่จีบสนิทเลย กองทุนเสถียรธรรมเงินที่เปิดกระปุกนะไม่ชีกี่ ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันเด็กของทั้งหมดเลยคุณยายเอาช่วยข่าวนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากส่งเงินเข้ามาช่วยจากวันนี้ไปถึงวันที่10แล้วกันให้ต่อเด็กจะทยอยมาเลขบัญชีอยู่ที่แผ่นพับแจกแผ่นพับเลยค่ะ แจกแผ่นพับกระปุกออมสินใครต้องการกระปุกออมสินสัจจะออมทรัพย์สะสมความดีทุกวันไปหาแม่ชีกิเลย ไปเลยนะคะแต่ถ้าใครต้องการที่จะรับหนังสือที่แม่จะแจกแล้วก็ยังติดกันเทศแม่มาทางแม่แม่จะรับอยู่เพื่อที่จะทำให้เราแบบ ไปได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นตอนนี้เรากราบพระพร้อมกันก่อนลูก
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้ อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ